สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่องผู้บ้านดารา Channel อีกแล้วครับ วันนี้ก็จะเข้าสวนมาตัดกิ่ง มะนาวครับมื้อนี้ นี่นะต้นมะนาวมะนาว กำลังงามๆเลยครับ ต้นมะนาวเป็นพิจิตรเป็นพวงอยู่ครับ แต่หน่วยงามๆพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องมะนาว เป็นพวงงามคือหยังนี่ นะครับมีสอง สองกิ่งครับติดตอนไว้ครับ นี่ครับกิ่งแรก เปิดให้น้ำเข้าพี่น้อง เป็นหากยาวละ กับกิ่งหนึ่ง นี่กิ่งนี้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะตัดไป ลงกระถางครับ ไปพี่น้อง ไปกันเลยครับ ก็ตอนไว้ เดือนกว่าแล้วครับ มื้อนี้ก็จะมา เอาไปลงกระถาง นี่ตัดไว้กันครับพี่น้อง ตัดไปลงกระถางไว้นี่แหละ นี่แหละครับกิ่งนี่ กิ่งงามๆเลย เบิ่งหากมันออกแล้วพี่น้อง นี่เบิ่งหาก ดูว่าราก รากมะนาว โอ้หนักอยู่นี่เนาะ นี่พี่น้อง เห็นบ่นอนมืดเนาะ มืดว่ะ เนี่ยให้เบิ่งแจ้งๆ เนี่ยหากมันครับ หากออกละ พาไปตัดอีกกิ่งหนึ่งครับ นี่คือตัดสองกิ่ง สิไปใส่กระถางไว้ก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีอาหารกินแล้วเราก็ไปใส่อาหาร ใส่กระถางไว้ เอากิ่งนี้ก่อน กิ่งนี้ยาวแล้วพี่น้อง เพราะว่าสิเอากลับบ้านมาพี่น้องปีใหม่นี่สิเอากลับบ้านมันไปปลูก ให้ญาติพี่น้องปลูก เป็น มะนาวแป้นพิจิตร ก็เลยอยากได้พันธุ์ครับ ไปปลูกไว้ ไปซื้อเขาก็แพงพี่น้อง สิบห้าบาทยี่สิบบาทบางหม้องก็ยี่สิบห้าบาท เลยมาตอนเอง ไปปลูกไว้อยู่บ้านเราดีกว่า ไปพี่น้องไป พาไปลงกระถางไว้พี่น้อง ตอนไม่เดือนกว่า เดี๋ยวเอา นี่ใส่ก่อนครับ เป็นกากมะพร้าว กากมะพร้าวรองพื้นกันพี่น้อง โอ้ยสิใส่ดินอีกอยู่ สิใส่ดินอีกเทื่อนึงอีก พี่น้องใส่ดินมาที่ เดี๋ยวไปใส่ฝุ่นกันพี่น้อง ฝุ่นใส่โรยใส่นี่จะบึดกัน ให้มีสารอาหาร ฝุ่นปุ๋ยคอก บ้านเราเอิ้นขี้งัว ขี้งัวขี้ควาย ให้มีสารอาหารดูดเนี่ย เอาดินกันพี่น้องว่าที่ไหน เดี๋ยวเมียบ้านนะพี่น้องจะได้จะเฮ็ดไว้ก่อน ให้หากมันเดินอีก ตอนนี้มันเฮาเฮ็ดไว้มันบ่มีอาหาร มันก็บ่ได้ คัตเตอร์กัน เอ้ยมันไปไหน ดินนี่หยังบุนี่พี่น้อง ดินนั่นโอ้ย ว่ามีสารอาหาร แล้วก็ดินปูไว้ ปุ๋ยคอกนี่ สารอาหารชั้นดีเลยพี่น้อง ถ้ามันรากเดินแล้วเราก็ไปปลูกที่บ้านแล้วไปลงอีกหลุมครับ น้ำไหลระวังพี่น้อง น้ำมันไหล ผมเอาเคเบิลไทครับ เคเบิลไทเฮ็ดไว้ เอาไปตัดออกก่อน เพราะว่าเราไว้คาต้นแล้วมันเริ่มเหี่ยวพี่น้องบ่ได้สารอาหาร นี่ มื้อนี้ก็เลยสิลงหลุมก่อน ปลูกก่อนบัดทีนี้ เฮ็ดไว้หลายเดือนแล้วพี่น้อง สามสองเดือนกว่าๆเกือบสองเดือน เฮ็ดไว้ ออกหากแล้วก็เลยสิมา เอาลงดิน อืม เดี๋ยวเราค่อย หาอัน ไม้มาสักเฮ็ดไว้ครับ ไปเอาไม้มาให้หน่อยอยู่นู่น อยู่กระถางตรงเนี่ย อืมกระถางบ่ลงว่ะ เอาดินใส่อีกก่อนพี่น้อง ดินกบหนาไปให้ มันหนักลูกพี่น้อง อยากไปปลูกที่บ้านเฮาเป็นพิจิตร ซุมื้อคนนิยม คนนิยมปลูก ว่ามันพ่วงมันเป็นพ่วงพี่น้องเป็นพิจิตร หลายลูกลูกมันหลาย ไปซื้อเขามันก็แพง ดึงไว้จั่งซี้ เดี๋ยวค่อยมัดพี่น้องปึ๊บ เอออู้น้ำ ก็ลอกเอาแต่ถุงยางออกพี่น้อง มันนอมันไอ้ หากมันกำลังแตกงามเลย ใส่ไปปลูกอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย นะก็มัดไว้จั่งซี้ เนี่ยคุณห้วยเป็นพี่น้อง เดี๋ยวจะหดน้ำมาที่นี่ เอาดินใส่แล้วก็หดน้ำ เดี๋ยวมัดไปก่อนพี่น้องมันหนักลูกมัน ดีอย่างหนึ่งเขามีลูก ไว้ มัดดึงต้นไว้กัน อืม บ่อยากให้มันเอ็นไปหลายพี่น้อง อ่านี่ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ให้รดน้ำ รดน้ำมันชื้น ให้มันชื้นขึ้นง่ายๆ นี่แหละครับ หมากเป็นหมากที่พี่น้อง เพราะว่าเราตอนไว้แล้วเราก็ต้องเอาออกคือใส่ โอ้น้ำแห้งหมด นี่ก็ถือว่าเสร็จ รดน้ำก่อนพี่น้อง โอเค เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อบ้านดารากะ ปลูกไว้แต่กินพี่น้อง เพื่อได้กินนะ แล้วก็ปลูกไว้ใครก็เอาถิ่มมาซื้อ ซุมื้อบักนาวแพง มีแต่แนวแพงๆมีแต่แนวขึ้นซุมื้อนี้ เฮาเฮ็ดหยังได้เฮาก็เฮ็ดไว้ ไว้แต่กินเฮา นี่ก็ปล่อยถิ่มไว้ ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ก็ ฝากพ่อเป็นพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องพ่อบ้านดารา Channel นี้ด้วยครับเด้อ นี่แหละครับ เฮ็ดไว้แต่กินไว้แต่ปลูก นี่มาพร้อมเลยพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ